รถไฟใต้ดินอยู่นี่เหรอ
เออ อืม เออนี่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 อืมอืมนี่อืมอืม
ฮะ อืม อ้าวเขินแย่เลยสิอาจารย์อ้าย บังเอิญจังเลย
คุณนี่เก่งนะ ลากกระเป๋าใบเบ้อเริ่มผ่านหน้าผมไปมาวิ่งเร็วซะด้วย
เออคือฉันไม่ได้สระผมไม่สิ จะเจอได้ไง
แอบเพราะเรื่องนี้เหรอ
ใช่สิผมก็ไม่สระหน้าก็ไม่ล้าง
เด็กซกมก
<coughs>
เพื่อนร่วมงานสินะครับผมอ้ายจิงซูครับ
สวัสดีค่ะฉันบอกสำนักพิมพ์ฮาวาซีฉัน
พวกเราไปสัมมนา
เออใช่ใช่ใช่
ถ้ายังไงกลับพร้อมเราสิครับ
<laughs>
เออเออเออบอกตรงๆวันนี้ฉันรับความสวีทพอแล้วต้องไปย่อยออกหน่อยอะค่ะ
ฮะ <laughs>
ไปนะบ๊ายบายนะ
ง งั้นระวังตัวนะ
เออเออ
งั้นไปกันเถอะ
โอ้
เออเจิงหลี่
คะ
สูงเท่าไหร่นะ
ร้อยหกสิบเจ็ด
อ๋อผมร้อยแปดสิบเจ็ด
นี่คุณอวดความสูงอยู่เหรอ
ไม่ใช่แค่อยากบอกว่า มองหัวคุณจากมุมที่ผมยืนเนี่ย มันเยิ้มเลย
เอ้ย อย่าตามมานะ อย่าตามมานะ
ช้าๆหน่อยอย่าวิ่งสิเดี๋ยวก็ล้มหรอกนี่ จริงสิ เหมือนผมไม่เคยได้ยินคุณพูดเรื่องพ่อเลย ผมละลาบละล้วงไหมไม่เป็นไรนะถ้าคุณไม่อยากพูดก็ได้
<laughs> ไม่เป็นไร ก็แค่พ่อกับแม่ฉันหย่ากันตอนฉันเรียนอยู่มปลาย เพราะฉันเลือกอยู่กับแม่พ่อก็เลยติดใจมาตลอด หลังเขาแต่งงานใหม่ฉันก็มีน้องชายแต่ว่าเขาก็ยังเหมือนเมื่อก่อนคอยอยู่แต่บ้านไม่ทำอะไรไม่สนอะไร ภรรยาใหม่ของเขาไม่ร้ายเท่าแม่ฉัน ก็เลยยังดีค่ะ อืมทำไมเหรอจู่ๆก็ถามขึ้นมา
เปล่าหรอก แค่อยากจะ รู้จักคุณเพิ่มขึ้น
เธอคิดว่าถ้าเจิงหลี่เห็นข้อความของอีอี้เธอจะดีใจเลยไหม
ก็เป็นไปได้นะจังหลีตื่นเร็ว
ดูสิใครส่งข้อความมา
เขาบอกเขากลับมาแล้วที่ไหนเหรอ
เราเห็นตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงก่อนแล้วด้วยความเคารพเราเลยให้เธอรอครึ่งวัน
เสี่ยวอีเอ๋อฉันกลับมาแล้ว เจิงหลี่ฉันหวีอี้นะไม่ได้เจอกันนาน ฉันกลับมาแล้ว และคงไม่ไปแล้วล่ะ
ที่แท้ก็กลับจีนนี่เอง
ไม่มีแผนกลับไปแล้วด้วย
ไม่เจอกันมากี่ปีแล้ว
สี่ปีครึ่ง
จำได้ชัดมากเลยนะ ไม่เจอนานแบบนี้ ไม่รู้อีอี้จะหล่อเหมือนตอนยังเรียนมหาลัย อยู่ไหมนะ
ฉันว่าอย่าเจอดีกว่านะ ยิ่งอยู่ในใจก็ยิ่งพังง่าย ในใจเขายังเป็นเหมือนเดิม แต่พบเจอก็พบว่าเขาเป็นลุงหัวล้าน
ไม่ใช่สักหน่อย เราก็คุยกันบ้าง ไม่กี่เดือนพ่อแม่เขาก็เพิ่งไปเยี่ยม แล้วส่งรูปมาอยู่เลย
ที่น่าสนก็คือไม่กี่เดือนเจิงหลี่ยังพูดถึงเขาบ่อยๆแต่ช่วงนี้กลับไม่มีแล้วทำไมกันนะ
ทำไมกันนะ
หืม
หืม
ประกาศโครงสร้างสนับสนุนการแพทย์ที่แอฟริกา
ดูข้างล่างสิ โรงพยาบาลของเราต้องส่งหมอและพยาบาลไปด้วย ก็คงมีแค่เรา
ฉันเกี่ยวอะไรด้วย
แล้วเธอจะทิ้งฉันหรือไงอะ
ทำไมประเมินตัวเองสูงจัง ทำไมต้องมีแค่นาย
คิดดูนะ อาจารย์อ้ายเขาก็เหมือนกับเป็นเสาหลัก หัวหน้าหวังก็อายุมากแล้ว แถมเพิ่งผ่าตัดบายพาสหัวใจ ที่เหลือก็หมอฝึกหัด คงให้ไปไม่ได้หรอก นับไปนับมา ก็มีแค่พวกเราไง
ก็จริงเนาะ
ใช่ไหมล่ะ
งั้นก็ตั้งใจอุทิศตนเพื่อเชื่อมไมตรีนะ
ไม่ นี่เธอไม่ไปด้วยเหรอ
โอ้ยสวัสดีค่ะมาพบใครคะ
หมออ้ายอ้ายจิงชู ออฟฟิศเขาอยู่ทางนั้นใช่ไหม
เอ๊ะไม่ใช่สิบุกเข้าไปไม่ได้นะคะรอเดี๋ยวก่อน
นี่รับปากฉันไหมอะ
รอเดี๋ยวก่อนค่ะเอ้ยเอ้ยอย่าเข้าไปนะคะอย่า
นี่
นี่
คุณหมออ้ายว่างหรือเปล่า
เจิงหลี่ บอกมานะ ที่ไม่ยอมมีแฟนเพราะว่ารออีอี้เหรอ
ใช่ไหม
เอ่อฉันบอกคนอื่นว่าไม่รวมถึงบอกตัวเอง ที่จริงฉันรอคนที่ฉันชอบจริงๆไม่เจาะจงว่าใคร พอมีเพื่อนร่วมงานแนะนำผู้ชายให้ พอฉันเห็นปุ๊บก็พบว่าเขาเหมือนอุ๋ยอี้โดยเฉพาะตอนที่ยิ้มตามหลักปกติฉันจะไม่ไปแต่สุดท้ายฉันก็ไป
แล้วไง
พอลองคุยกันก็ดีเลยนะ นิสัยเขาเหมือนอุ๋ยอี้ คุยเล่นเป็นหาเรื่องคุยได้ พอคุยกันไปบอกให้ฉันออกจากงานประมาณว่าคนหนุ่มสาวควรทำงานที่กระตือรือร้นตั้งแต่นั้นฉันเลยรู้ว่าเขาไม่ใช่อุ๋ยอี้ อุ๋ยอี้เขามีความคิด และเขาเอาใจใส่คนอื่นมากกว่า ไม่ว่าจะน่าเบื่อแค่ไหน ในสายตาเขาก็ส่องแสงระยิบระยับ ดังนั้นตอนนั้นฉันจึงรู้ตัว และได้พบว่าหลอกตัวเองไม่ได้ที่ฉันรอ ก็คืออุ๋ยอี้
ตอนนี้สมหวังแล้วเขากลับจากอเมริกาแล้วไม่กลับไปอีกแล้วด้วย คุณหมออ้ายเขาไม่ฟังฉันเลยถามว่าอยู่ไหนแล้วก็บุกเข้ามาฉันบอกคุณเลิกงานแล้วก็ไม่ฟังเอ้ยเอออะไรของคุณเนี่ยนี่ทำไมยังนอนอีกคุณคุณหมออ้ายเขา
อ้าปาก
อ่า
เสร็จแล้ว ผุระดับสี่ฟันกรามสี่ซี่แทบหลุดหมดแล้วช่วยไม่ได้ต้องถอนทิ้ง
ฮะนี่นี่
เฮ้ยพูดจริงเหรอ หรือว่าขู่
นอนบนเตียงคนไข้ก็ต้องฟังฉัน
นายนี่มัน ฉันผิดเองฉันผิดเองโอเคไหม
เอาละไม่เล่นแล้วแต่ว่านายฟันผุนิดหน่อย อีกสองวันให้มานัด
อืม ได้
รู้จักกันเหรอคะ
เขาเป็นเพื่อนผมมาแปดปีแล้ว ไม่มีอะไรแล้วเลิกงานได้เลย
เฮ้ยไปเถอะไปเถอะ
ใช้ได้นี่หมออ้ายตอนนี้ทางเดินตึกมีแต่รูปนายแต่ว่านะรูปยังถ่ายออกมาเหมือนแก่ขึ้นสิบปี
แก่หน่อยก็ดี มันขู่คนได้ นายบอกจะมาพรุ่งนี้นี่
มาเซอร์ไพรส์ไง นายให้ช่วยซื้อหนังสือทันตกรรมให้ ฉันเลยซื้อมาหมด ดูได้หลายวันเลย
เยอะเยอะขนาดนี้ นายเอากลับมายังไงเนี่ย
ไม่ต้องซึ้งหรอก ฉันรู้ว่านายอ่านไว้เพราะงั้นเลยขนมาทีเดียวเพื่อนรักไหม
เมื่อก่อนตอนเดินผ่านตู้เสื้อผ้า ถ้าเห็นเสื้อผ้าสวยๆ ฉันก็คิดว่า ไว้อุ๋ยอี้มา ฉันจะใส่เสื้อสวยๆ นั่นไปเจอเขา แถมคิดว่า ตอนที่เขากลับมา ฉันจะทักทายเขาแบบไหนดีนะ ถึงกับคิดจะทำเนียนเปลี่ยนเรื่อง คุยเป็นตอนนี้เขามีแฟนไหม อืม แต่ไม่รู้ว่าทำไม ตอนที่อุ๋ยอี้ส่งแชทมา ฉันกลับรู้สึกเหมือนช่วงนี้ไม่สนเรื่องนี้อีกแล้ว
เฮ้ยก็เพราะว่าคนที่เธอชอบในตอนนี้ก็คือหมออ้าย ก็เลยไม่ว่างคิดถึงอีอี้นะสิ
ก็ไม่แน่หรอก รู้ไหมว่าโลกเนี้ยอะไรที่ทำให้คนจำไม่ลืมของที่ไม่ได้และเสียไปแล้วอย่างเช่นกระต่ายต้อยไม่มีแครอทแต่มีผักกาดขาวก็คิดว่ามันจะอร่อยแต่ถ้าหากเธอห้อยแครอทไว้อันนึงแค่เดินไปสองก้าวก็จะเอื้อมถึงมัน เธอก็ต้องเอามันแน่นอนจะทนได้เหรอ
กลัวแค่เธออุตส่าห์ได้แทะแครอทแล้วถึงพบว่าผักกาดขาวถูกปากของเธอมากกว่า
อร่อยไหมก็ต้องลองก่อนถึงจะรู้รสชาติน่ะ
คือว่าพอพูดแบบนี้แล้วเหมือนความใจง่ายของฉันมันเพิ่มขึ้นเลย อุ๋ยอี้กับอาจารย์อ้าย พวกเขาล้วนเป็นคนที่ยอดเยี่ยม ทำไมฉันต้องเลือกเหมือนผักด้วยล่ะใช่ไหมะก็พวกเธอนั่นแหละที่เป็นเพื่อนฉันมาเติมดราม่าให้
ดูนี่
หืม
เรื่องของเซียวอีและเซียวอีเอ๋อ
โอ้
เธอว่าถ้าหากอาจารย์อ้ายเห็นหนังสือเล่มนี้จะคิดยังไง
หมออ้ายไม่รู้ว่ามันดัดแปลงมาจากเรื่องจริงสักหน่อยฉันกลับสนอุ๋ยอี้ตอนเห็นหนังสือเล่มนี้มากกว่า
โอ๊ย พวกเขาเป็นผู้ชายไม่อ่านของแบบนี้หรอก
เอ๊ะก็ไม่แน่นะใกล้งานแจกลายเซ็นแล้วนี่ถ้าเกิดดังเปรี้ยงขึ้นมาล่ะ
ไม่ได้ ฉันไม่อยากดัง นับแต่นี้ไปนิยายนี่จะต้องหายไปจากร้านเรา ให้หมด
อืม ไม่เลว เรื่องของเสี่ยวอีและเสี่ยวอีเอ๋อ
บทที่สาม
ไหนนะบทที่สาม
ขอดูหน่อยนะขอดูหน่อยนะว่ามีอะไรเด็กดูไม่ได้ไหม
ไหนดูด้วยดูด้วยดูด้วย
โอ๊ย ไม่มี
อี
ไม่คิดว่าอุ๋ยอี้จะกลับมา ฉันควรเจอเขายังไง
โอ้โห
แล้วเขาจะมองฉันยังไงอีก
ซ่าลึก
อ๋อ ปวดหัว